อ่ะ โย่ ฮัลโหล กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Shinobi Life ทู ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะฟินสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ผมแบบไม่ได้เข้าเกมนี้มานานนะครับ ไม่ได้เข้าเกม Shinobi Life ทู มานานเนาะ คือทางทีมงานเขานะครับ ได้อัปเดต โมเดลเดิมๆนะครับ โมเดลที่มันแบบ ก่อนที่มันจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ หรือโมเดลที่แบบใกล้เคียงกับอนิเมะมากที่สุดนะครับ มา มาหลายอันแล้วนะครับ อย่างเช่นดาบที่ผมถืออยู่นี่ก็ใช่นะ เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลเดิมนะ โมเดลเดิม เพิ่ง เพิ่งหาได้เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นโมเดลเดิมนะ แล้วก็อันที่ผมสะพายอยู่นี่นะ ก็เป็น เป็นโมเดลเดิมของ ของอันนี้ ของอันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นโมเดลใหม่เนาะ คือเป็นโมเดลเดิมเมื่อไหร่ที่เขาเอามาทำใหม่นะครับ อ่ะ ซึ่งวันนี้นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาแบบ ฟินสุดๆเลยก็คือ นี่นะครับ มันเป็น เอ่อ บทผนึกซากอสูรนะครับ คือเดิมทีโมเดลดั้งเดิมมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ตั้งแต่มีปัญหาลิขสิทธิ์ใหม่มาเนี่ย เขาได้เปลี่ยนเป็นโมเดลนี้นะครับ เนี่ย Reaper Spirit นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้เป็นผนึกทรายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเกิดกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดเกิดกันเลยดีกว่าเนาะ แล้วค่อย เอ่อ แล้วค่อยไปดู ดูหน้าตามันนะครับ อ่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมัน มันจะมีระบบแบบวาร์ปได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครแบบ เออ ไม่อยากวาร์ปนะครับ ยังแบบ อยาก อยากเดินลมชมวิวดูบรรยากาศอยู่ก็ ก็ตามผมมานะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนหาตรงนี้ก่อนเลยเนาะ เนี่ย อันใหญ่ๆนี้นะครับ หาตรงนี้ เนี่ย ให้วิ่งอ้อมนะครับ มันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก้อนนี้เลย มันจะเป็นก้อนนี้นะครับ ก้อนติดน้ำนะครับ จะเป็นก้อนนี้เลยนะครับ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะ อ่ะ ซึ่งระบบมันก็มี มีระบบแบบ เราสามารถกดวาร์ปได้แล้วเนาะ ถ้าไม่อยากวิ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบวิ่งหาแบบนี้มากกว่านะ ถ้าแบบ ถ้ามันไม่ ไม่จะหมดจริงๆอะผม ผมพยายามไม่ ไม่กดวาร์ปมานะ อ่ะ มาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวปลดล็อกเลยแล้วกันนะครับ ใช้เลเวลนะครับ เลเวลปลดล็อกเก้าร้อยนะครับ นินห้าพันเนาะ แล้วก็ ตังอีกเท่าไหร่วะเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อุ้ย สองล้านเลยเหรอ สองล้านนะครับ สองล้าน เออ สองล้าน อาร์ วาย โอ นะครับ มันเป็นค่าเงินอะไรแปลกๆสักอย่างนะครับ อ่ะ มาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill กด F นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ เหมือนในอนิเมะ นารูโตะเลยนะครับ เป็นผนึกซากอสูรนะครับ แต่ผมจะมาเปรียบเทียบโมเดลเก่าให้ดูนะ โมเดลเก่าจะเป็นโมเดลสีแดงๆนี่นะครับ อ่ะ มาดูโมเดลสีแดงๆนี่นะครับ โมเดลสีแดงๆ อ่ะ เป็นอันนี้นะครับ เป็นเอ่อ Reaper Spirit ธรรมดานะครับ กด G อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนหมูแดงๆนะครับ แล้วมาดูโมเดลที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็นโมเดลเอ่อดั้งเดิมนะครับ อ่า นี่เหมือนมากๆนะครับ เหมือนในแบบอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับ เหมือนที่ ตอนที่เอ่อ โอคาเงะรุ่นสามใช้ดูดโอโรจิมารุนะครับ โอโรจิมารุนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอ้ย ลืมไปเลย มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ ท้ายคลิปนะ อย่าลืมลงไปดูกันด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย